ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่านทุกท่านกำลัง ชมการเตรียมพื้นที่สำหรับ ทำฐานประดิษฐานพระพุทธรูปประจำวันนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นที่แมคโคร ลอกหน้าปูนนะครับเสร็จแล้วก็จะบรรทุกขึ้นรถ เอาไปเก็บอีกที่หนึ่ง อีกงานหนึ่งก็คือ ขุด หลุมตอหม้อนะครับ ก็กำลังจะลำเลียงไปไว้อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็พระครูเวฬุวันนะครับออกแบบแล้วก็ คิดแบบแปลนขึ้นมา หลุมก็เตรียมไปแล้วนะครับตอนนี้ได้2หลุมแล้ว ก็งานก็ทำพร้อมกันนะครับ เอาหน้าดินหน้าปูนที่ไม่ใช้นะครับเพราะว่าจะต้องเทคานทำตอหม้อ รองรับอาคารหลังนี้นะครับ ครับได้ยินเสียงเพลงมองเห็นกองเพลแล้วก็พระย่ำ กองเพลด้วยนะครับ งานนี้ทำที่วัดเกาะแก้วเวฬุวัน ตำบลดงน้อยอำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ต้องขอยุตินำเสนอทุกท่านในตอนนี้ ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ